เอ้ย
กำมับเลยบัด
แม่นจ้ะ
ตัวน่ะ
ปาด ดอกใหญ่ๆหัวเหลื่อมๆอุ้ยอ้าย
งามเนาะ หืม
ละโงกขาวดอกบักใหญ่เด้อ
ใช่ล่ะ
พี่
เอ้า
ปาด
โอ้ยคือออกจังสิ
ตูมใหญ่ๆ
ปาด
หมุนใหม่ขึ้นเลยเนาะ
ตัวน่ะเก็บเลยไหม
เอาดอกใหญ่ก่อน
โอ้ยลมทวนได้แน่นี่
เอ
พูด้
ย
ปาดขาวงามแห้งครับผม อีพ่ออีแม่ บุ้ยน้องเพ่น
คักแล้วบ่อ้าย
อย่าเฮ็ดแห้งเด้อ
แดง
อย่าเย็นๆเด้อ
แดงดง
อย่าสั่นอย่าสั่น โอ้ยมาพอแล้วครับบัดนี้ งามครับ
กำลังโปร่งใหม่
กำลังขึ้นเลยบัดนี้ งามคักงามแน่
ฝนก็ตกเนาะจ้ะ
ฝนกระตกกระตากับอันใหม่เด้อครับอันอันนั่นเต็มเลย
ก็สิได้พอแกงแต่บ่ตาใหม่
ได้ ฝนก็ย่อยพ่อฝนเอ้า คนสีมาน ครับมาพอเขาดงครับผม
อ้า
อืม
อุ้ยขาแข็ง
ดอกงามแฮะ
อยู่ไสน้อออกบาดนี่
อยู่ไสน้อออกบาดหาเด้อบาด
ผมมันอยู่ไสล่ะ
เอ้าเก็บอีไหม
เอ้ย
โอ้
เห็นไหม ผมอยู่ไสน้อโฮมเฮ็ดผึ้งเขาดง
โอ้โหดอกนี้อยู่ไหนเหรอ โอ้ยมีแต่ดอกงาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม เข้าป่าหาเห็ดครับผมพิกัดไม้ก็อยู่ทั้งผู้เด้อครับบ้านสะหอมครับผมหมู่ที่เจ็ดตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริก
จ้า
จังหวัดอุบลราชธานีครับผม
แม่นจะมาพอกันในวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจ้ะ
ครับผมลูกหลานมาพอเห็ดแล้วครับ ทางขึ้นพอดีเป็นเห็ดละโงกแดงครับผมแดงดงครับผม เก็บเห็ดงามๆน้ำหลูกน้ำหลานเด้อครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่ากะ หาแต่แนวดีๆครับผมมาให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าเบิ้งครับผม
อืม
นาบาวอาครับผมขอบพระคุณหลายๆครับที่เขามารับชม มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกๆพื้นที่เด้อครับทั้งในและต่างประเทศครับผมทุกๆหม่องทุกๆบอนครับผม ครับ
ปาดดอกนี่คักแฮะ
มีแต่เห็ดงามๆเด้อ
บัดสิบหมานก็บ่ยากเนาะจ้ะ
แม่นครับ ละโงกแดงดงเด้อครับ
ละโงกอันนี้แล้วเนาะอาสิต่อ
แม่นละ
แดงดง อืมดอก
ดอกงามครับ
อืม ละโงกเหลือง
แม่นครับ
นี่อ่ะ กำลังมื่นตาเลยเด้อจ้ะ
แม่นครับ งามเนาะ
หมูเพิ่นเด้อจ้ะ ปาดข้างทาง ตอนนี้ก็บ่มีผู้เห็นเนาะ
บ่
โอ้ยนี่ไข่
นี่เด้จูมเพิ่นนี่ ออกโต้ทางครับ เอาสักก่อน
เอาแหกมัน
เอาแหกมันก่อน กำลังเข่า
เอาเบิดอยู่บ่อ้าย
เอาแน่จักเล็กจักหน่อยนะ ตัวบ่งามก็อย่าเอา
บานใหม่ๆ
แม่น
ม่วนนั้นเอาอยู่บ่
แล้วแต่
ดอกเงาะแห้งเนาะ
เอาโลด
ตัวนี้เอาไปเฮ็ดเจือเด้อจ้ะ
แม่นครับ เอาอยู่ประจุมนี่ จุ่ม
นี่บ่
ไข่กระป๋อม เมื่อนั้นปลาครับไป เฮ็ดหยังน้องเพ่น
เฮ็ดละโงกจ้ะ
ต้องงอกอีกแล้วครับ
น้องดอก
สม
แม่นบ่อาย
เก็บนี่เบิ่งก่อน
แม่นแล้วอาย
เก็บนี่ก่อน
อยู่ไกลๆพุ่น
ไป เอ้ยแม่นอีหลี
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
ไปเลยไปเลย แม่นอีหลี
ตาลายบ่
โอ้ยเฮ็ดแล้วอาย
เฮ้ยล่ะ
นี่บ่แม่น
บ่แม่นเด้อครับ
ใบไม้ หมูขาวเด้อจ้ะ
ครับ
หมูเบืองเด้อจ้ะ
แม่นครับ เฮ็ดน้องเพ่นเฮ็ด
มองเก่าบ่
เออ
จัก
นั่นนั่นเห็นบ่น่ะ
ปาดคือจีนงามแท้
มามามา
ว่าเป็นไข่บ่
เมื่อวานบ่เห็นเด้อครับ
ไปจูมหนึ่งเนาะ
แม่น
เอ้ย
กำมับเลยบัด
แม่นจ้ะ
ตัวน่ะ
ปาด ดอกใหญ่ๆหัวเหลื่อมๆขาวจูนพูน
งามเนาะ สุดยอดเด้อนี่ คนบ่ห่ำครับ งาม งอกสมเด้อครับ ตัดปอกออกเลยเนาะ
เพิ่งขาลายเนาะจ้ะ
ขาลายเหลือเด้อครับ
มื้อนี้เหลือกเฮ็ดบ่ได้เนาะจ้ะ
เห็ดห่าง
เฮ็ดหา
ตะงอกเด้อครับ
หน้าขาว สองดอก
ต้องมาแล้วเพื่อน
แม่นจ้ะ
ใส่ดอกเลย
นี่เด้
บ้านเพิ่นบ่เอาเนาะ
แม่นจ้ะ เอาจูมก่อน
จุ่มหน่อย
อืมหน่อยก็เฮ็ด
บ้านผัดไง
เป็นได้คนบ้าน ไงโลด
บ้านบักไงครับผม ระงอกแดงดง
เอาสองดอก
อ่ะสอง ต้นปลาเนาะ
จ้ะ แล้วจูมเนี่ย
แล้วจุ่มหนึ่ง กับบาน สองบาน
เป็นเดือนคาหลายเด้อจ้ะ โอ้ยเสียดายเด้
บานใหม่เนาะ
บานใหม่ๆบานเมื่อคืนนี่บ่จักของเจ้านี่หน่อย
ก่อนสิแจ้งเลย
มันสิแจ้ง
ถ้าก็เลยว่าได้ ตัดเอาง่ายกว่าเนาะ
อืมเสียดายค่ะ
เอา
อ๋อ
นกยูงเด้อครับ
ลูกอยู่ พุดจูมเพิ่นอ้าย
นี่ครับนกยูงอีสาน เป็นเนี่ยนกยูงอุบล
เออ
ดอกใหญ่ๆขายาวๆ
อ้าจูมใหญ่ค่ะ
เหลืองเด้อครับ นั่นดอกหน่อยเพิ่น
เล็กน้อยเอาบ่ได้
ได้เด้อครับ กันดูยางดูหากับพอได้เล่มอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ
เป็นเหลืองเด้อจ้ะ
ครับ ตะงกกำผา
อุ้ยอ้าย
หืม
ละโงกขาวดอกบักใหญ่เด้อ
ใช่ล่ะ
พี่
เอา
บาด
อุ้ยคือออกจังสิ
จูมใหญ่ๆ
พาด
หมุนใหม่ขึ้นเลยเนาะ
พุ่นนะเก็บเลยไหม
เอาดอกใหญ่ก่อน
อุ้ยลมทวนได้แน่นี่
เอ
พูด้
ย
ปาดขาวงามแห้งครับผม อีพ่ออีแม่ อุ้ย พุ่นนะ หมุนใหม่ขึ้นเรื่อยบาด
พุ่นน่ะ
คือเก่งแท้เพิ่นนี่
อยากเกิดแฮะ
โอ้ย
อื
อู้
ม ครับ
คักคัก เต็มกระตาเลย นะ ขาวจนพูนเลย ไปลุ้นกันต่อครับผม เห็ดตะไคร้เด้อครับ ตะไคร้ เห็ดผึ้งนกยูงครับผม เนาะให้น้องเพื่อนเก็บครับผม
อ๋อ เดี๋ยวโยงเด้อจ้ะ
แกงแสบเพื่อนกันครับ
แม่นจ้ะ
บานเพิ่นเด้อครับ
อืมบานใหม่
บานไม้น้องเพื่อนวะ
บานแข็ง ไข่อ้ายไข่
โอ้ที่มีไข่
อื้อ
เก็บเก็บยังไง
หน่อยๆตัวนี้
ห่อห่อไข่อยู่เด้อ
ไข่ละโงกยังน้อยนี่คือเบาๆละโงกเหลืองบ่
ไข่เหลืองบ่ แต่นี่ผมเหลือง
เหลือง
เหลืองครับ
คันเบานี่เหลืองอร่อย
หลายไข่อยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม ย่างเลาะไปเลาะมาก็เห็นบานอีกแล้วครับ เห็ดโอ้ สามบาน ขออนุญาตเก็บครับ ตาครับ
อืมดอกขาว
น้องเพ่นมาพอสามดอกครับผม เป็นละโงกขาวล้วนๆ
ขาวสมซื่อเลยอะ
นี่ดอกนี้ก็ยังงามอยู่ครับแต่ว่ามีแนวกัดเนาะน้องเพ่น
แม่นจูมเพิ่นเนาะจ้ะ
ครับเป็นจูมเด้อครับ ใส่กระตาใหม่แล้วครับ อ๋อมาพอแล้วครับ มาพอแต่ดอกบานแท้เนาะเห็ดนี่เนาะ
อุ้ยขา
ละโงกแดง
แม่นบ่
ขาเบิ่งอีแม่ คือบ่
พิสูจน์ หน้า
โอ้แดงครับผมบู๊ยน้องเพ่น
คักแล้วบ่อ้าย
อย่าเฮ็ดแห้งเด้อ
แดง
ใจเย็นๆเด้อ
แดงดง
อย่าสั่นอย่าสั่น โอ้ยมาพอแล้วครับบัดนี้ งามครับ
กำลังโป่งใหม่
กำลังขึ้นเลยบัดนี้ งามคักงามแน่
ฝนก็ตกเนาะจ้ะ
ฝนกระตกกระตากับอันใหม่เด้อครับอันอันนั่นเต็มเลย
จะสิได้พอแกงจะบ่ตาใหม่
ได้ ฝนก็ย่อยพ่อฝนเอ้า คนสีมาน
อุ้ยสามดอก ขึ้นนำกันเลย
งามคักเนาะ ติดกันเลยเอาใส่ตาก่อน
เอาไข่ด้วยบัด
ไข่บ่เอาเลยบ่
เอาตัว
เอาก็เอา เอาถอยออกกัน
เดี๋ยวพักก่อน
บกก่อนเด้อครับข้าวหนึ่ง ไข่แดงกัน บกไว้นี่เด้ออีแม่ กระทาคนปรุงคนอีก
วงนี้ดอก กำลังหมุนขึ้น ใช้ละโม
หมูลมทวนเลย หอยเดือกัด
อืม
ไข่เด้อครับ
ไข่ยังนั่น
ไข่ขาวแท้ สี่ประมาณสี่
พิสูจน์ก่อน
พิสูจน์ขาซาเด้อเวลาผ่า บ่เห็น
อืม
สีขาวครับผม บ้านนั้นยังบ่เห็นอยู่
ดี
สีขาวครับผม ละโงกขาว อ่าน้องเพชรมา สีเหลืองสีเหลือง
โดดเดี่ยวเดียวดาย
เห็ดละโงกกำพร้าเด้อครับ เห็ดละโงกแม่ยา น้องเพชรมา มาปล่อยอีกแล้วครับนี่
เอา เอา เอา
ละโงกแดงดงครับผม แต่ว่าเวลาลวกมันสีออกคำๆเด้อครับ
เปลี่ยนสีเนาะจ้ะ
เปลี่ยนสีเด้อครับ
บ่ต้องตกใจเนาะ
นั่นดอกหนึงดอกหนึง
บ่ต้องตกใจเด้อจ้ะ
บ่ต้องตกใจครับกินได้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละโงกแดงดงนี่ อ้าวน้องเพชรมาเห็นแล้วครับบาดนี้ สีเหลืองครับสีเหลือง
โอ้คือหน่อยเป็นครูคนนี้
เออหน่อยก็เอาส้มหน่อยละ ยามหลายก็ดอกใหญ่ครับผมยามหน่อยก็ดอกน้อย เอองามครับ เห็นเพื่อน เห็นเลยไหม ปื๊ด อืม
เอาออกโลด
คืออะไรบาทนี่ มันยามมื้อแรงบ่บาทนี่ อีกสองดอก
น่าคูเนาะ
กำลังโผล่มาจาก แต่ว่า หายากอยู่ครับ อู้แดงแปดเลย
แดงดง เวลาลวกแล้วเพิ่นสิออกสีคล้ำๆเด้อจ้ะ
แม่นครับ เฮ็ดหยังน้องเพ่น
ละโงกสองหน่อ
สีไหน สีส้มบ่ สีส้มสีงามใช่ไหมสีส้ม เก็บเลยอีแม่
หมู่ หมู่ไปไส
หมู่บ่อยู่หมู่บ่ทันมา
เนาะมื้ออื่นบ่
มื้ออื่นบ่จัก เพิ่งแดงกำพร้าน้องเพ่น
สองดู
ท้องอยู่กำพร้ามันออกยามฝนลูกหลา ครับมาพอเขาดงครับผม
อ้า
อืม
อุ้ยขาแข็ง
ดอกงามแฮง
อยู่ไสน้อออกบาดนี่
อยู่ไสน้อออกบาดหาเด้อบาด
ผมมันอยู่ไสล่ะ
เอาเก็บอีแม่
เอ้ย
อือ
เห็นไหม ผมอยู่ไสน้อผมเฮ็ดผึ้งเขาดง
โอ้ยพูดดอกนี้อยู่ไหนเหรอ นี่โอ้ยมีแต่ดอกงาม
ขาอวบๆเนาะจ้ะ
คือออกหน่อยแท้น้ออีแม่
คือบ่เต็มโพนเนาะ
อืม ออกนำกันเลยครับกับละโงก
เอาน้ำกันเลย
อ่ะอีแม่ เข้ามาทางนั้นละเจ้าอือ ถูกป้องอะไร ละโงกเหลืองเด้อครับ
เหลืองสมชื่อ ป๊าด เหลืองเนาะจ้ะ
นี่ครับ นี่ดอกงามเพิ่น เทิงๆก็มีครับ
เกือบบานเลย
นี่ มานมาเด้อมื้อนี้ นี่ นี่เด้อครับ ที่มันเป็นเห็ดขมก็มี
ไหนล่ะ
นี่
เอ้าคมดง
ขมดงเอาแต่ละโงก
คมดงบ่เอาเด้อจ้ะ
ขมแห้งครับผม
ผมแห้ง อ้าว เห็นบ่ล่ะ
เห็นเห็นเก็บเลย
เอาออกก่อน เปื้อน
ครับผมก็ได้เวลาแล้วเด้อครับเวลาอวยเวลาลงเมื่อเลย ครับก็มา ใช้เวลาหาอยู่หลายชั่วโมงอยู่ครับ เฮ็ด เฮ็ดมื้อนี้ก็สิมีละโงก
ขาว เหลือง ส้ม แดง
ครับ ก็มีละโงกขาวงามๆนำแล้วก็มีบานนำมีจูมนำเนาะ
จ้ะ
ครับผมไข่ก็มีแหน่เล็กน้อยก็บ่ถือว่าหลายครับผม
เฮ็ดห่างเด้อจ้ะ
เฮ็ดก็ห่างอยู่แต่ว่าก็ขั้นดูยางดูหาดูศอกดูหมน
ได้แกง
ครับได้แท้แน่นอน
<laughs> ได้ดามแกงเนาะจ้ะ
อ่ะ ครับก็ได้อยู่แต่ว่าก็ต้อง ลุยๆเนาะ ขั้นลุยนี่ได้ครับผมอ่ะอีแม่
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผมทั้งในและต่างประเทศครับผม มื้อนี้ก็หาได้ ถือว่าหลายกว่าเมื่อวานอยู่ครับ ครับก่อนเสียเวลาพาจากก็ขออำนวยอวยชัย ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมให้สมคงมาตรปรารถนาครับผมให้อยู่มั่นขวัญยืนครับผมอยู่เป็นลมโพลมไส้ ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ